นิทานเรื่อง หม้อดินของยายแก้ว ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวขจี ที่ถูกล้อมรอบด้วยภูเขาสูงใหญ่ ยายแก้วเป็นหญิงชราอายุราว70 ปี อาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านไม้หลังเล็กๆ เธอมีอาชีพปั้นหม้อดินขายในตลาดมาเกือบทั้งชีวิต การปั้นหม้อดินไม่ใช่แค่งานของเธอ แต่เป็นสิ่งที่เธอรักและภูมิใจ ทุกเช้า ยายแก้วจะเดินถือจอบและกระบุงไปยังบ่อดินเหนียวที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ดินเหนียวที่นั่นมีความเหนียวแน่น และเหมาะสำหรับการปั้นหม้อ เธอขุดดินอย่างระมัดระวังด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย จากอายุที่มากขึ้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ก็ยังมีแววของความสุขในดวงตา นี่ยายแก้ว จะปั้นหม้อไปถึงเมื่อไหร่ สมัยนี้เขาใช้หม้อพลาสติกกันหมดแล้ว เสียงแม่ค้าข้างบ้านพูดขึ้นในเช้าวันหนึ่ง ก็จริงก็จริง หม้อพลาสติกก็สะดวกดี แต่บางคนก็ยังชอบใช้หม้อดินนะ มันเก็บความร้อนได้ดี อาหารก็หอมอร่อยกว่ากันตั้งเยอะ ยายแก้วตอบ แม่ค้าส่ายหัวเล็กน้อย ยายใจดีเกินไป แต่ระวังเถอะจะไม่มีใครซื้ออีก คำพูดของแม่ค้าไม่ได้ทำให้ยายแก้วเสียใจ เธอยังคงขุดดินและปั้นหม้อด้วยความตั้งใจต่อไป วันหนึ่ง ขณะที่ยายแก้วกำลังขุดดินที่บ่อดินเหนียว เธอสังเกตเห็นบางสิ่งที่แตกต่างออกไป ดินในบริเวณหนึ่งมีสีแปลกตา มันมีลักษณะเงางามและละเอียดกว่า ยายแก้วลองจับมันด้วยมือ และรู้สึกว่ามันนุ่มลื่นกว่าดินเหนียวธรรมดาทั่วไป ดินนี่มันแปลกจริงๆ ลองเอาไปปั้นหม้อดูดีกว่า เธอพูดกับตัวเองพร้อมยิ้มบางๆ เธอนำดินก้อนเล็กนั้นกลับมาที่บ้าน ปั้นเป็นหม้อใบเล็กๆด้วยความระมัดระวัง ดินชนิดใหม่นี้นุ่มและปั้นง่ายกว่าที่เธอเคยใช้ หม้อใบนี้คงจะเผาออกมาสวย ยายแก้วคิด เธอนำหม้อดินไปเผาในเตาไฟที่ใช้ฟืน ซึ่งเธอเป็นคนทำเอง คอยดูแลเตาไฟอย่างใกล้ชิด จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เมื่อดึงหม้อออกมา ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าหม้อใบเล็กนั้นมีผิวที่เงางาม และแข็งแกร่งกว่าเดิม มันดูเหมือนงานเครื่องเคลือบราคาแพง เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน หม้อใบนี้ช่างดูพิเศษเหลือเกิน ยายแก้วพึมพำ เธอลองเคาะหม้อเบาๆ เสียงที่ดังกลับมานั้นชัดเจนเหมือนเสียงแก้ว เธอใช้เวลาทั้งคืนเพ่งพินิจหม้อดินใบเล็กนั้น ความคิดมากมายแล่นเข้ามาในหัว ดินชนิดนี้อาจเป็นคำตอบที่ช่วยให้ชีวิตของเธอดีขึ้น แต่ในใจก็ยังสงสัยว่า ทำไมดินนี้ถึงมีคุณสมบัติพิเศษเช่นนี้ ยายแก้วตัดสินใจ พรุ่งนี้ฉันจะลองเอาไปขายในตลาด ดูสิ คนจะสนใจไหม รุ่งเช้า ยายแก้วเดินไปที่ตลาดพร้อมหม้อดินใบเล็กในตะกร้า แม้ว่าจะเป็นเพียงหม้อใบเดียว แต่ในใจของเธอก็เต็มไปด้วยความหวัง เธอไม่รู้ว่าหม้อใบนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปอย่างไร ที่ตลาดกลางหมู่บ้านคึกคักด้วยเสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า ยายแก้วเดินเข้ามาพร้อมตะกร้าหวายที่ใส่หม้อดินเพียงใบเดียว หม้อดินใบนี้ไม่เหมือนหม้อใบอื่นๆที่เธอเคยขาย มันมีสีเงางามราวกับเคลือบด้วยแร่ล้ำค่า เธอวางหม้อใบเล็กนั้นบนแผงไม้ของเธอ ซึ่งดูเรียบง่ายและไม่มีการตกแต่งใดๆ ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาเริ่มสังเกตเห็นความแปลกตาของหม้อดิน ยายแก้ว ยายแก้ว หม้อใบนี้ทำจากอะไร ทำไมมันดูเงาแปลกตานัก แม่ค้าข้างๆถามขึ้น ยายแก้วยิ้มบางๆ ฉันก็ลองใช้ดินที่เจอแถวบ่อดินเหนียวหลังหมู่บ้าน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพิเศษยังไง ไม่นาน ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดชาวบ้านธรรมดา เดินเข้ามาหยุดที่แผงขายของยายแก้ว เขาหยิบหม้อดินขึ้นมาพิจารณา หม้อใบนี้ให้ความรู้สึกเย็นเมื่อสัมผัส น้ำหนักเบาแต่ดูแข็งแรง ยายครับ หม้อใบนี้ราคาเท่าไหร่ เขาถามด้วยน้ำเสียงสงสัย มันเป็นใบแรกที่ยายลองปั้นจากดินชนิดนี้ ยายขายในราคาเท่าหม้อดินธรรมดานี่แหละ แค่20 บาท ยายแก้วตอบ ชายหนุ่มยิ้มและควักเงินจ่าย เขาไม่ลังเลที่จะซื้อหม้อใบนั้นกลับไป เมื่อชายหนุ่มกลับถึงบ้าน เขาลองทดสอบหม้อดินด้วยการเทน้ำร้อนลงไป น้ำในหม้อเดือดเร็ว ตัวหม้อไม่แตกร้าว จากนั้นเขาลองเคาะหม้อเบาๆ เสียงที่ดังกลับมานั้นชัดเจนเหมือนเสียงแก้ว เขาตื่นเต้นและรีบวิ่งกลับไปที่ตลาด คุณยาย คุณยาย หม้อดินใบนี้มันพิเศษมาก ผมลองใช้งานแล้ว มันแข็งแรงจนไม่เหมือนหม้อดินทั่วไป ชายหนุ่มพูดพร้อมยิ้มกว้าง ข่าวเรื่องหม้อดินที่พิเศษของยายแก้วแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ในวันรุ่งขึ้น ผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลมาที่แผงขายของยายแก้ว บ้างก็อยากซื้อ บ้างก็อยากเห็นกับตาว่าหม้อดินนั้นพิเศษจริงหรือไม่ นี่ยายแก้ว มีหม้อแบบเมื่อวานอีกไหม ฉันอยากได้บ้าง เสียงหญิงชราคนหนึ่งถาม ตอนนี้มีแค่ใบเดียวที่ยายปั้นไว้ ถ้าอยากได้ต้องรออีกสัก2-3 วันนะ ยายแก้วตอบอย่างใจเย็น ผู้คนบางส่วนถึงกับจ่ายเงินล่วงหน้าเพื่อสั่งทำ ความนิยมของหม้อดินที่เธอปั้นทำให้แผงของเธอกลายเป็นจุดสนใจในตลาด วันหนึ่ง เมื่อยายแก้วกลับไปที่บ่อดินเหนียวหลังหมู่บ้าน เธอพบว่าดินชนิดพิเศษที่เธอใช้เริ่มหมดลง บริเวณที่เคยขุดดูเหมือนจะไม่มีดินเงางามเหลืออยู่อีกแล้ว เฮ้ย หรือว่าดินพิเศษนี้มีจำนวนจำกัด ยายแก้วคิดในใจ ความกังวลเริ่มเข้ามาในหัวของเธอ เธอเดินกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง ขณะที่ชาวบ้านรอคอยหม้อดินใบใหม่ของเธอ ยายแก้วรู้ดีว่าเธออาจไม่สามารถทำหม้อดินพิเศษเพิ่มได้อีก หลังจากยายแก้วกลับมาถึงบ้าน เธอเริ่มรู้สึกกังวล ดินพิเศษที่เธอเคยพบเริ่มหมดลง และไม่มีวี่แววจะหาเพิ่มได้ ยายแก้วนั่งอยู่หน้ากองฟืนข้างเตาเผา มือค่อยๆลูบหม้อดินใบเล็กที่เหลือเพียงใบเดียว ใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม จะทำอย่างไรดี ถ้าฉันไม่มีดินแบบนี้อีก คนในหมู่บ้านจะผิดหวังไหม เสียงลมพัดผ่านประตูไม้เก่าๆของบ้าน ทำให้เธอได้สติ ยายแก้วสูดหายใจลึกแล้วพูดกับตัวเอง ชีวิตเราไม่แน่นอน หม้อดินก็คงไม่ต่างกัน สิ่งที่ยังคงอยู่คือหัวใจที่เราใส่ลงไปในทุกสิ่งที่เราทำ รุ่งเช้า ตลาดกลางหมู่บ้านคึกคักเหมือนเช่นเคย ชาวบ้านหลายคนมารอที่แผงขายของยายแก้ว บางคนมาด้วยความหวังว่าจะได้ซื้อหม้อดินพิเศษกลับไป แต่กลับพบว่ายายแก้วมีหม้อดินธรรมดาวางอยู่บนแผงเพียงไม่กี่ใบ อ้าว ยายแก้ว หม้อพิเศษของยายล่ะ ทำไมวันนี้ไม่มี เสียงลูกค้าคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงผิดหวัง ยายแก้วตอบ ดินพิเศษที่ยายใช้หมดแล้ว และยายก็ไม่แน่ใจว่าจะหามาได้อีกหรือไม่ เฮ้ย แย่จัง หม้อแบบนั้นหายากและแข็งแรงมาก ลูกค้าพูดพลางถอนหายใจ ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนเริ่มหันหลังกลับ ชายหนุ่มคนเดิมที่เคยซื้อหม้อดินใบแรกเดินเข้ามา เขายืนมองยายแก้วอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น ยายครับ หม้อพิเศษของยายช่วยผมมาก แต่มันไม่ได้พิเศษแค่เพราะดินที่ใช้หรอกนะครับ ชาวบ้านที่ได้ยินเริ่มหยุดและหันมามองชายหนุ่ม เขายิ้มแล้วพูดต่อ สิ่งที่ทำให้หม้อดินพิเศษคือ ความตั้งใจและความรักที่ยายใส่ลงไป ไม่ว่าหม้อใบไหนที่ยายปั้น มันก็พิเศษเหมือนกันนั่นแหละครับ คำพูดของชายหนุ่มทำให้ชาวบ้านเริ่มคิดตาม ยายแก้วมองเขาด้วยความรู้สึกขอบคุณ เธอยิ้มก่อนจะพูดว่า หม้อดินของยายที่ยายทำ มันอาจจะดูธรรมดา แต่ถ้าพวกเราเห็นคุณค่าของมัน มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่พิเศษ หลังจากวันนั้น ชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนความคิด พวกเขาไม่ได้มองหาหม้อดินที่แข็งแกร่งที่สุดหรือเงางามที่สุดอีกต่อไป แต่กลับมองเห็นคุณค่าในหม้อดินธรรมดาที่พวกเขาเคยมองข้าม ยอดขายหม้อดินของยายแก้วเพิ่มขึ้นอีกครั้ง แม้จะไม่มีหม้อดินพิเศษแบบเดิม ยายแก้วก็ยังคงปั้นหม้อดินด้วยหัวใจและความรัก หลายปีผ่านไป หมู่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความต้องการสิ่งพิเศษ กลับกลายเป็นหมู่บ้านที่ผู้คนเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ยายแก้ว แม้จะมีอายุมากขึ้น แต่เธอก็ยังคงเป็นที่รักของชาวบ้าน และชื่อเสียงของเธอในฐานะคนที่สอนให้ทุกคนเห็นคุณค่าของสิ่งธรรมดา ยังคงถูกเล่าขานไปอีกหลายรุ่น จบบริบูรณ์